เราไม่ใส่กางเกงเลย ก็มากับท้องเลยครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะ
เอายา ที่
by แอดมินหนูนาค่ะลุงพลตั้งเครื่องแล้วนะคะ
เช้าพ่อ ตอนนี้กินกาแฟแล้วไม่กินแล้ว
ลุงพลตั้งเครื่องเสียง เตรียมทำกฐินแล้วเด้อค่ะเด้อ
บ้านเราให้โทรศัพท์ไม่ได้จับมือถือที่ถึงโบราณ
อยู่หน้าบ้านลุงพลกันนะคะใครมาบ้างโอ้โอ้กอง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 
พระไตรอ่ะ อ๋อพระไตรอยู่ในกล่อง ผมจะไม่ได้เลย ก็พอดีนะครับพอให้มาซ้ำนี่
ปู่มหามุนีมานะคะ
ขนาดซ้ำนี่ยังซ้ำนี่ หลายกว่านี้ที่ซ้ำใด
Good morning ค่ะ
ขนาดซ้ำนี่ยังซ้ำนี่อยู่ หลายกว่านี้บ่มีของอยู่ประเทศไทย
นะคะ
เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ นะครับกดไลค์กด
แม่กกอกนะคะ ปู่มหามุนีมานะคะ
แล้วก็คุณ เป่า จากฮ่องกง มาม่า4 กล่องซึ่งอยู่ในนี้4 กล่องเดี๋ยวเมื่อวานเขาทำให้ครับเรา คุณเป่าเป่าสี่ กล่อง
เป็นบรรยากาศเตรียมตัวเด้อค่ะเด้อ
ก็รวมมูลค่า
ขอบคุณ3ไลค์นะคะ
เกือบจะ6,000 6,000 กว่าบาทของคุณที่มานี่5,050 บาท ของคุณเป่าเป่า620 บาท เป็นมาม่า กับปลากระป๋อง
ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือขอบคุณค่ะคุณแอดพิตูพัชรพันธ์แย้มยิ้มค่ะ
เมื่อกี้ก็แม่มาต่อย แล้วก็ ช่างผมไอเดียก็
FC มาร่วมกฐินนะคะ
นำมา เป็น
FC มาร่วมกฐินแล้วนะคะแต่เช้าเลยนะคะ
ไวๆแล้วก็ นมแล้วก็ปลากระป๋องไม่ประสงค์ออกนาม
บอกบุญกันค่ะ บอกบุญกัน
เขาไม่ประสงค์ออกนามนะครับแต่ว่า
แล้วก็มีรถปู่มหามุนีมานะคะ
ทำสินค้าผ่านร้านแม่มาต่อยเพิ่งเอาเข้ามาเมื่อกี้
รถปู่มหามุนีมาเป็นรถนึกว่าเป็นรถนักข่าวนะคะเมื่อกี้
ก็จะมีปลากระป๋องนะครับที่เรายังต้องการอยู่ ปลากระป๋องยี่ห้อใดก็ได้ นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นหัวตัก
ไม่ใช่รถแม่นักข่าวเนาะ
ขายหัวเต้า
ไปดูใกล้ๆกันนะคะ
ขายอะไรก็ได้นะ เราบอกยี่ห้อเขาไม่ได้นี่เรา
นี่ โอ้โหรถปู่นึกว่าเป็นรถนักข่าวมา
ก็ถ้าใครอยากช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube เราเหมือนกัน ยูทูบเบอร์ก็สามารถที่จะช่วยได้นะคนละโหลสองโหลก็ว่ากันไป
ปู่สวัสดีค่ะ
โหลนึงก็ไม่เกินเยอะ
นึกว่ารถนักข่าวมา
นะ ถ้าเรารวมเงินกันซื้อเป็นลังใหญ่
<laughs> รถปู่มหามุนี
ลังใหญ่นี่ราคาตกอยู่ที่ 1,950 บาทตัวเนี้ย
ว่าไงครับคุณนิกกี้สุดหล่อ
100 โหล
เอาเลยครับแม่
ก็ถือว่าไม่แพงครับไอ้มัน100กระป๋องไม่ใช่100โหล
คำสองคำอุ้ยเมื่อกี้ไม่เอาลูก
นะ ก็ตกอยู่ที่แพ็คละ195 บาท คือแพ็คเนี้ยมันจะมี10กระป๋องนะครับมันไม่ได้โหลนะปลากระป๋องเขาไม่เรียกเป็นโหลนะตรงนี้ก็ทำเป็นแพ็ค10กระป๋อง
ค่ะแม่
แล้วลังหนึ่งก็ใส่มา100กระป๋อง ครับ YouTube เรา10ช่องอ่ะทำบุญคนละ200อ่ะ แล้ว YouTube เราตอนนี้เหลือกี่ช่อง
จ้า
มีทะแม่งทะแม่งไหม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มีบางคลิปนะมีทะแม่งทะแม่งด้วย
กกอกสเตชันนะคะตอนนี้อยู่หน้าบ้านลุงพลแล้วนะคะ
นะ แต่เป็นกินเสียงแล้ว YouTube
ช่วงเช้าหลัง7 นาฬิกาลุงพลได้
อย่าให้เป็นสิงคโปร์เด้อ
เตรียมกฐินแล้วนะคะ
นะพอมีดปาดแล้วแต่เป็นเสียงแตกหรือยังที่มา
นี่ ต้นกฐินต้นกฐินเอาขึ้นรถแล้วค่ะนะคะเอาขึ้นรถลุงพลแล้วนะคะต้นรถกระบะนะคะ
YouTube แตกคอกันหรือยัง
ส่วนกล่องนี่ก็
เอออย่าไปไว้กลางคืน
กองปัจจัยนะคะเดี๋ยวตามนะคะ
เรื่องคนเรามันมีงานที่ต้องทำ
ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามารับชมด้วยกันค่ะรถที่อยู่ข้างหน้านี่เป็นรถนักข่าว
นะแม่พีก็ไปปลูกมันเกี่ยวข้าวปั่นข้าวสารพัดคนเยอะ
<laughs> นึกว่านักข่าวมานะคะรถปู่มหามุนีนะคะปู่มหามุนียืนอยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะนี่นะคะ
เขาทำงานกันได้หลายอย่าง พี่เฟื่องอ่ะเกี่ยวข้าว
นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าช่วงนี้หลัง7 นาฬิกา
ไม่เกี่ยว เอาข้าวที่ไหนกิน
นะ ลุงเตรียมกฐินแล้วนะคะวันนี้ไปที่วัดป่าไม้นะคะ
สามีนำมาให้อีกแล้วโอ้ ยสามีดีก็ตรงนี้
วัดป่าไม้บ้านเกิดย่าหนิงนี่เองย่าหนิง
ครับ
นี่นะคะย่าหนิงคนสวยสวัสดีค่ะ
อันนี้ ใครยังไม่ได้กินกาแฟก็เข้ามากินเด้อกาแฟด้วย
นี่แล้วกันไปเอาแล้วมาเฮ้ยละกันเอาของ มาค่ะมาค่ะ
ส่วน YouTube นะครับแจ้งข่าวด้วย
คุณเอสเหมือนฝันมาเด้อมาเด้อย่าหนิงจะไปพาไปทำบุญนะคะ
YouTube วันที่ 21 ใช่ไหมพี่ วันที่ 21 ช่วงสายมา
นี่ย่าหนิงคนสวย
ไปเอาหนูนะไปเอาน้ำใจล่ะ
วันที่ 21 ก็น่าจะ
จ้า
เอามาแล้วเด้ออันเห็นนี่เอามาให้หนูหน้าเด้
10โมงอยู่แล้ว
ค่ะ
อ
ทุกคนมา
เดี๋ยวให้ย่าหนิง
รวมตัวกัน ที่จะเอาตรงไหน
ไปทำบุญกฐินกันเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ
ตรงร้านกาแฟหรือที่ไหน ตรงร้านกาแฟ
บ้านย่าหนิงนะคะบ้านย่าหนิงเองนะคะ
ฝั่งโน้นนะครับ ก็เปิดตัว
ดีใจนะคะจ้าเอาเลยจ้าเอาเลยจ้านะคะ
สินค้าใหม่ของพี่อนุวัฒน์ซื้อหนึ่ง
เอาคราวนี้เรามาชมบรรยากาศต่อนะคะ
ก็ ใครสนใจอยากจะ
FC ก็มาค่ะ
รู้รายละเอียดต่างๆก็คุยกับพี่อนุวัฒน์
หนูน่าเห็นค่อยหวานนี้เพิ่นมีถามมาน้องค่อยเนาะ
ได้โดยตรงเลย
แล้วค่อยให้ค่อย
เออ
YouTube เรา
จื้อว่าอันนี้ค่อยก็มีจื้อแล้วเนาะหนูน่า
ไม่ต้องรอพี่อนุวัฒน์เดินไปหาเด้อเดินมาหาแกบ้าง
อันใด อันใดก่อน
เงินล่ำนั่นแล้วมันอยู่น้ำ
แกเหนื่อยแกตัวใหญ่
อ๋อ
ค่อยเจ้าเห็นค่อยเจ้าก็ไม่ถามเอาค่อยก็ลืมค่อยก็เอฟเธอยูทูบของค่อย
ก็เป็นหยังข่อยก็เห็นอยู่
อันแล้วเจ้าก็ไม่ได้ถามเอามาแล้วเพิ่นสิไปหาถามค่อยว่าเอาไปให้เขาสิเด้อเงินของเขาน่ะ
ข่อยเห็นเจ้าแบ่งพันมาให้อยู่
ว่ามื้อเสาร์นี่
ผู้ใด
ใช่ล่ะ
วันนี้เราจะนำกฐินต้นที่ 9
เจ้าเว้าค่อย
มันเขาไม่ได้ว่าให้เจ้าเลย
ที่เรา
มีเจ้าไม่ได้ว่าดอกฮะเพิ่นน่ะ
ติดค้างไว้ที่พระอาจารย์ท่าน
เพราะว่าเขา
ไม่ได้เลยไปเอาสิเด้อกันที่เอา
เขาบ่มีผู้ใดเขาแปลว่าเขายังบ่ได้เท่านั้นนะ
ถ้าเราเจ้าภาพใหญ่ซึ่งเราทำเป็นกฐิ
ค่อยเว้าหนึ่งค่อยถือไว้ซื่อๆ
เขาบ่ได้ว่าดอก
นสามัคคี
เขาบ่ได้ว่าซ้ำนี่นึง
ซึ่งเราไม่ใช่เป็นเจ้าภาพหรอก แต่บางวัดเขาคิดว่าเราเป็นเจ้าภาพหลัก
แม่มาให้หนูบ่
ผ้าไตรอะไรเราต้องเตรียมไปให้ครบกองกฐินทุกอย่างเราต้องเตรียมให้ครบจริงๆแล้วเราเป็น
แค่นี้ขึ้นไปแวะเอา
กฐิน สามัคคี คือไปร่วมกับเขา
เขาไปแวะเอาเป็นเพลเขาไปห้องแหละ
แต่พอดีลุงพล
ก็เลยว่าลุง
เขาไอหน่อยคนก็ได้ยินมันก็เลยเหมือนเป็นประธานใหญ่
ดูได้ชมได้ครับบ่ซื้อบ่หาบ่ว่า
เอา
จริงแล้วลุงพล
กันครับ
ก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ
อีก100ค่ะแม่
ครับปลาดุกครับปลาดุกมากันแล้วครับปลาดุกปลาดุกกิโลละ 60 บาท2 กิโล100 บาทเดินเอาควัก
ก็อยากจะให้ลุงพลมาเปลี่ยนเป็นลุงพลสักหน่อย ลุงพลจะได้มาเป็นลุงพล
แม่แบ่ง 50เลยบ่
เอา รถไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็ห้องตะโกนมารถสิได้จอดขาจอดคอย
โอ้ยแบ่งหยังกับเงิน
ดูได้ชมได้ครับบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันครับ
แต่ว่าเรื่องปี
ครับปลาดุกครับปลาดุกมากันแล้วครับปลาดุกปลาดุกกิโลละ60บาท2กิโล100บาทเดินเอาควักเอา รถไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็ห้องตะโกนมารถสิได้จอด
คือ
ดี
ขาจอด
ผู้ปกครอง
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คอย
เอาคุยกันแป๊บนึงนะคะ
ดูได้ชมได้ครับบ่ซื้อบ่หาบ่ว่า
เขาบอกว่าเป็นรถบัสโอ้โห
กันครับ
ขอบคุณค่ะ คุณแอดพิตุพัชรพันธ์แย้มยิ้มนะคะ
ปลาดุกมากันแล้ว
มาเป็นคันรถ
ขอบคุณคุณสุจิตราลบเกิดนะคะ
รถอะไรรถเก๋ง
ข่าวช่องไหนมาคะแอด <laughs> ไม่ใช่รถนักข่าวนะคะ รถปู่มหามุนีนี่ปู่มหามุนียืนอยู่ใกล้ๆนี่นะคะ อยู่หน้าบ้านลุง <laughs> เหมือนนักข่าวมากเลยทุกคนตกใจตื่นเต้นหมดนึกว่า เป็นรถนักข่าวมานะคะ <laughs> รถนักข่าว รถปู่นั่นเองนะคะมาดูบรรยากาศตอนใกล้ๆนะคะ
YouTube แตกกันแล้วยัง ไม่
เจอเตีย
ก็เห็นเขาบอกผมถ้าแม่งนะก็ YouTube เริ่มแตกคอกันแล้วเริ่มไปทำกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ นะ จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องดีที่ทุกคนมีคอนเทนต์อะไรทำกัน
ฝากให้ได้พี่
นะทำเป็นกลุ่ม ตอนนี้ไปดูดิ ช่องแพรวพราวสาวอีสาน กับช่องสายันวันรุ่ง เขาทำเป็นแบบนี้ก็ จับเอาคำ โบราณโบราณแบบบ้านเรา เหมือนนิทานเสียงเมี่ยงมาทำเป็นคลิป เห็นป่ะ8 นาที9 นาทีคนดูเป็นแสนๆแล้วพวกเราไม่ทำ รออะไรกันคะ พวกเราอยู่กัน40-50 ช่อง กลุ่มละ10 ช่องเนี่ยโอ้โหยอดกระเบิดกระเบ้อเลยผมว่า
เอาใครมา บอสมาไอเลย
นะ
I love you แต่เช้าอ้าวอ้าว
สวยวันนี้สวยเลยไอใหญ่เลยค่ะ
อุ้ยอุ้ยสวยแท้
ตัวอะไร
อุ้ย แล้วทรงผมทำไมสวยยังอ่ะ
ก็ลองไปทำกันดูพิจารณาทำกันดูนะพี่มานาก็ตอนนี้ก็ไม่สบายนะปวดหลังปวดเอวเสื้อตัวนี้เห็นใส่มาเป็นอาทิตย์แล้ว
ไม่มีคนซักให้ครับ
มีอยู่ตัวเดียวครับก็ใส่เช้าใส่เย็นที่ไหน
โอ้ย
ใจเย็นกลางวันถอด
กลางวันถอดครับมันร้อน
แต่ก็เห็นคุยกันอยู่ว่าจะทำ MV กัน
เออก็ทำเลย
ค่ะก็รอให้
ไม่ต้องทำ MV ก็ได้ทำแบบนิทานก้อมบ้านเราเนี่ย พวกเจ้ามีอยู่แล้วในหัวนะแต่ละคนต้องมีนิทานก้อมถ้ามีนิทานก้อมคนละเรื่องนะ แล้วทำเป็น
ละครสั้น
ละครสั้น8 นาทีออกมาทำกัน8 9 นาที10 นาทีก็ว่ากันไป
ตอนนี้ทำแล้วครับ
ทำเลยทำเลย
เรื่องหงฟ้ากับกาดำ
เออนั่นทำเลยผมจะรอดู
ตอนนี้ก็
FC เขารอดูอยู่นะพี่พูดออกมาแล้ว
ให้แมงกะบี้เขียนบทอยู่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ให้แมงกะบี้เขียนบทอีก3 ปีก็ไม่ได้ผลิต
ตอนนี้ประกาศหาตัว
ดึงคอนเทนต์นู่นคอนเทนต์นี่นั่นแหละ
หาตัวพระเอก
เดี๋ยวเบื้องหน้าเบื้องหลังเดี๋ยวไอ้ชักนู่นชักนี่ชักไปชักมา3 ปียังไม่ได้ทำเป็นกระบี้
เอารีบมาเอาผมไปเป็นพระเอก
พี่ทำเองเลยพี่คิดเรื่องออกมาพี่ทำกันเลย
จะเริ่มถ่ายต้นธันวาเนี่ยครับ
นั่นเป็นต้นธันวาพอเกินต้นธันวานู่น
ต้นปี
ธันวาปีหน้านู่น ต้นปีหน้านู่นไม่ใช่ปีนี้นะ ไปทำเลยถ้าคิดอย่างนั้นจะทำเลย อย่าให้คนอื่นเขาทำไปก่อน เขาทำไปก่อนแล้วเราไปทำซ้ำ มันก็จะ ไม่ฮือฮา คอนเทนต์ใน ล่าสุดข่าวด่วนอะไรพวกเนี้ยพอแล้วไปแต่งตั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 ว
<laughs>
นะ มันสายแล้วลูกก็เตรียมตัวให้เตรียมตัวลูกไปโรงเรียนจะได้ไปกันเลย
FC มาแล้ว
ไหน
นี่
เชิญค่ะ
ใส่เสื้อผ้าแล้วครับใส่เสื้อผ้าแล้วครับ
รอแล้วรอแล้ว
โอ้บ็อกเซอร์เต็มๆเลยเหลืองครับเหลืองครับเหลือง เหลืองครับยิ่งเปิดยิ่งซูมครับ
ไปให้ป้าแตนนะคุณเผา
โอ้โซ่บ็อกเซอร์
อยู่ในดินซับก่อนนะให้ดินซับ
อยู่ในใจเสมอ
FC มาจากไหน
อ่ะต้นฮักว่าไงต้นฮักพูดบ้าง
กรุงเทพกรุงเทพ
เชิญค่ะ
อ่ะเมื่อกี้ยังบอกฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ FC อยู่
เชิญเลยค่ะ
เข้ามาเลยครับเข้ามาได้เลย
ครับบอย
จุดกระดิ่งปิ้งเขียดนาต้มซั่วอึ่งไปใส่เนาะ ไปทางใดแล้วเนาะต้มซั่วอึ่ง
ไปถ่ายด้วยกัน
ลุงพลคนหน้าตาดี อยู่เทิงเวทีปานซุปเปอร์สตาร์
แฟนตัวยงมาจากกรุงเทพลงเพลง จากกรุงเทพเลยนะคะ
ห้องเพลงเตาง่ายค่อยอาย
อันนี้ของใครนะ
ของหนูค่ะ
ต่อยังไงอีก
ม้วนเป็นตาหน่ายตามสไตล์ลุงพล
มันเป็นตะนายตามสไตล์ลุงพล
เอยย่าชี้เอาโทรศัพท์ค่อยออกมาด้วยเด้อ
ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ
อ่า
เข้ารับชมใหม่อย่าลืมดูคลิปให้ด้วยเด้อค่ะ
โอเค
เบิ้งโฆษณาให้พร้อมด้วยจ้า
พลงโปงเปงแจ๋ว
จวด
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เรากำลังเตรียมตัวที่จะไป
เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้แป๊บนึงครับไปที่ข้าวก่อนกันไม่มีข้าว
นะครับทอดกฐินที่วัดป่าไม้นะวัดบ้านป่าไม้เนาะ
บ้านป่าไม้
อันนี้ก็มี FC นะครับมาจากกรุงเทพครับวิ่งมา10
บ้านป่าไม้พัฒนา
จังหวัดแล้วบอก10 จังหวัดแล้วนะครับนี่ แต่พอมาถึงบอกว่า ไปเจอลุงพันธ์บอกว่าเน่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 ลุงพลผมว่าเห็นลุงพันธ์เป็นลุงพลมาเนี่ย
12 จังหวัดนี้แล้วนะคะ
โอ้โห ลุงพันธ์เป็นลุงพลแล้วครับ แต่ลุงพันธ์ตอนนี้ดังดังดังแล้ว
ครับขอบคุณมากนะครับ
เอาละครับ
ตอนนี้ที่บ้านลุงพลนะคะ
ไปนู่นก็ได้ครับ
มี FC มาร่วมกฐินเยอะมากเลยนะคะ
เพราะว่า ต้นกฐินเอาขึ้นรถแล้ว
มาแต่เช้าเลย
เดี๋ยวไปด้วยกันจะไปไหมล่ะ
ผมมีรถมาวันนี้
โอ้ไปด้วยกันเนาะ
สาธุสาธุสาธุด้วยกันนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ นี่เป็น FC ตลอนทัวร์
เจอลุงพลหรือเจอลุงพันธ์ครับ
ตลอน ทัวร์ไทยนะคะ
มาเจอลุงพันธ์บอกว่าลุงพล
แสดงว่าความหล่อเริ่ม
จบทีเดียวโอเค หนึ่งสองสามขออีกภาพหนึ่งไปเด็ก
สาวน้อยเอาสาวน้อย ถอดหมวกไหมสาวน้อยถอดหมวกไหม
เอา
เลยเหรอ
เพิ่นเอาเขาเพิ่นเอาอาหารมาให้
สองสาม มาแล้วขอบคุณค่ะ
ประมาณนี้
ครับขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้ตอนนี้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ได้มาเจอ
เที่ยวทั่วไทยเลยเหรอคะ
ใช่เที่ยวทั่วไทย
อ๋อเริ่มต้นที่จังหวัดไหนคะ
โอ้มาจาก ฉะเชิงเทรา
อ๋อ
ไล่มาเลยสระแก้วปราจีน
ค่ะ น้ำท่วมไหมคะหนีน้ำท่วมมาเปล่า
บ้านกวดบุรีรัมย์อุบล
น้ำไม่ท่วมอืม
บุรีรัมย์
ครับคุณสิทธิศักดิ์ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับสำหรับเครื่องที่สองนะครับ
ประโคนชัยปราสาท ปราสาท พนมรุ้งปราสาท
อืม
ปราสาทเมืองต่ำ
อืม
ทำไมถึงเยอะ นี่สุดท้ายนี่จุดประสงค์ของแฟนพันธุ์แท้เลย
เป้าหมาย อ่า
อ๋อ ของทริปนี้เหรอ
เดี๋ยวต้องถามดูก่อนว่าไปอีกหลายที่ เดี๋ยวจะไปเชียงคานอีก
อ๋อขึ้นต่อสุดน้ำโขง
ใช่ที่เขาบอกสวยอ่ะ
ขอจบ
เดี๋ยวไปลอยกระทงริมโขงกัน
ค่ะ ค่ะขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะท
จ้า
ริปนี้ยาวมากเลย <laughs> ได้คุ้มเลยนะคะอืม
แข็งแรงค่ะ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับ
อือฮึ ตัวเล็กมาด้วย <laughs> มีตัวเล็กมีน้องมาด้วยหนึ่งท่าน ให้อาหารหมาด้วยนะมาถึงเอาซื้ออาหารหมามาให้น้องๆด้วย ให้ปีโป้กอลัมนิกกี้ นี่นะคะ FC น่ารักมากเลยนะคะ เดินทางเป็นทริปเที่ยวยาวๆนะคะ ทริปเที่ยวยาวๆ เราดูบรรยากาศอีกรอบนึงนะคะ รอบนอกนะคะ ตอนนี้ลุงพลก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว โอ้โห พ่อหมวดฟื้นเดอร์สุดยอด นะคะนักกีฬา
พอแล้วพอแล้วแล่นนะ โอ้ย
จะแล่นสู่แล้วบ่ แล้วสิต่ออีก ก็แข็งแรงเด้อพ่อฟื้น นี่ก็ชมบรรยากาศนะคะ อีกรอบนึงนะคะ หน้าบ้านลุงพลค่ะกำลังเตรียมองค์กฐินนะคะ เตรียมองค์ต้นเงินต้นกัน ต้นกันขึ้นแล้วนะคะ เครื่องบริขารก็ขึ้นแล้ว คือรถปิกอัพนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ หน้าบ้านจริงๆ ต้นสุดท้ายแล้วนะคะ ต้นสุดท้ายแล้ว
เนี่ยพี่ขนาดได้ถุงได้ถุงมาห่อนี่ ผมจะนอนลงนะมันจะตั้งไว้
มันจะไปต้นสุดท้ายแล้วถ้ามีคนขึ้นข้างหลังปะล่ะ
โจโจ ขอถุงหน่อยถุงอันหนึ่งถุงหูหิ้วถุงหูหิ้ว ถุงหูหิ้วนะถุง บ้าขอกับแม่มาต่อยนะมาเลย ลีอายังไม่มาลีอาอยู่ไหนเนี่ย
รอรีอาใช่ไหมคะ ตื้อ
ผมมันบอก
อ้าว นี่ค่ะ นี่ค่ะ FC สี่ท่านที่ FC สี่ท่านที่ออกมาจากบ้านลุงเมื่อกี้นะคะ เพิ่นท่องเที่ยว ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะลอยกระทงที่ลำโขงนะคะ <laughs> เอาอาหารหมามาแจกน้องๆด้วย น่ารักจัง
อ๋อร้านกาแฟไม่เปิดเหรอคะ
ร้านกาแฟยังไม่มาค่ะ
อ๋อเขาเปิดกี่โมงนะ
ก็เป็นบางวันช่วงนี้เพิ่นยุ่งค่ะ เพิ่นยุ่งเพิ่นบ่ค่อยได้มา
ขอถ่ายรูปแล้วกัน
ได้ค่ะไปเลย ดอกไม้ก็สวยนะคะ ถ่ายได้เลยค่ะ ถ่ายรูปกาแฟสั่งซื้อกาแฟก็ได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ add ไลน์นั้นได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเตรียมนะคะ เตรียมตัว ยูทูบเบอร์ก็ออกมาหลายท่านแล้ว รอคณะ ทีมงานลีอาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสามท่านที่รับชมอยู่นะคะ แอดมินนูน่าค่ะแอดมินช่องกกอกสเตชันนะคะ เหมือนฝันคุณแอดเหมือนฝันบอกว่าเมื่อวานไม่ได้ไป ได้ซื้อเสื้อเลย <laughs> สักตัวไปเช้า แม่ค้ายังไม่มาอ๋อไปเช้าเกินไปเหรอคะแม่ค้ายังไม่มาเอาวันนี้เอาใหม่ค่ะคุณแอดเหมือนฝันนะคะ วันนี้เอาใหม่เด้อวันนี้จะไปทอดกฐินบ้านย่าหนิงนะคะ คุณเจอ้วนบอกว่า FC ที่เอาอาหารมาฝากเด็กขอบคุณมากค่ะขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะนี่นะคะเทให้น้องๆแล้ว นี่นะคะเทอาหารให้น้องๆแล้วนี่น้องๆกินแล้วนี่กอลัมปิโป้นะคะนิกกี้ นี่น้องตัวเล็กเนี่ยนะคะน้องตัวเล็กที่อยู่หน้าบ้านนะคะถ่ายรูปอยู่กับการ์ตูนอยู่ <laughs> ถ่ายรูปอยู่กับการ์ตูนอยู่น่ารักมากเลยนะคะซื้ออาหารมาฝากน้องๆด้วยนะคะ เทให้ปีโป้กำลังกินอยู่นิกกี้กินแล้วนะคะ นิกกี้กินเรียบร้อยแล้ว น่ารักมากเลยนะคะครอบครัวนี้ ทัวร์ทั่วไทยนะคะ12 จังหวัดแล้วเดี๋ยวบึงกาฬ ต่อไปก็เป็นบึงกาฬนะคะก็ลอยกระทงที่บึงกาฬก่อนที่เชียงคานจังหวัดเลย ต่อนะคะ เชียงคานเนาะเชียงคานเพิ่นจะไปลอยกระทง น้องๆกินข้าวอิ่มแล้ว ว้าวคุณตามาแล้วค่ะทางนี้ ตาชาญมาแล้วนะคะ ตาชาญมาแล้ว ขอบคุณนะคะ รถที่ขนต้นกฐินนะคะก็คือรถปิกอัพนะ รถน้องใบบุญยังไม่ถอยออกมานะคะ น้องใบบุญยังไม่ออกมาออกแต่ปิกอัพอย่างเดียว เรามาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ นะคะกองกฐินต้นสุดท้ายของลุงพลนะคะไปทอดที่บ้านเกิดของย่าหนิงนะคะนี่ย่าหนิงสวยๆเดินมานี่นะคะอยู่ท้ายรถนี่ค่ะ นะคะคุณแอดเหมือนฝันมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันเด้อนะคะแอดเหมือนฝันเป็น แอดของย่าหนิงเช่นเดียวกันนะคะ ย่าหนิงคนสวยพูดจาอ่อนไพเราะอ่อนหวานนะคะหน้าตาก็ดีนะคะ ทำบุญมาดีก็เลยสวยเนาะหนูนาก็อยากสวยเหมือนกับ ย่าหนิงเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันคนละสไตล์หนูนาสไตล์ห้าวๆเหมือนผู้ชายค่ะนะคะ ความอ่อนหวานมีน้อยนะคะ เกิดชาติหน้าสันได้ก็ ขอให้เป็นคนสวยคนหน้าตาดีเนาะหุ่นดีด้วย <laughs> ว่าไปเนาะคอยก็ได้ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ หนูนาจะไลฟ์สั้นๆนะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่รับชมด้วยกันนะคะ ไลฟ์สั้นๆก่อนเดี๋ยวจะขึ้นรถพี่อนุวัฒน์นะคะ คุณสมัยชาวมหาบอกว่าพี่ดูน่าก็สวยค่ะพูดเพราะด้วย ว้าวขอบคุณค่ะนะคะ คุณเกียร์อ้วนนิดหน่อยใจะดีใจบุญจ้างขอบคุณค่ะไปแล้วนี่น้องๆนี่เนี่ยน้อง น้องนั่งเล่นอยู่นี่จ้าเอ๋จะไปแล้วเหรอลูก <laughs> ใจดีใจ น่ารักจัง <laughs> FC ฝากขอบคุณค่ะ ฝากขอบคุณที่แวะมาแล้วก็ เออ ค่ะ ค่ะ ร่วมบุญไป500แล้วก็เทอาหารให้น้องหมาเนาะ <laughs> ฝากขอบคุณค่ะ ค่ะ เอา สาธุอนุโมทนาบุญนำเด้อประสอนวานะคะ ขอบคุณค่ะ
วัดอะไรนะ
ค่ะ เอาเตรียมแล้วนะคะ น้องใบบุญออกมาแล้วค่ะ น้องใบบุญออกมาแล้ว เอาตัวใหญ่ตัวเล็กไม่เอา <laughs> คุณเหมือนฝันบอก2 กิโลก็ประมาณ5 ตัว6 ตัว พอนี่แหละหนูนะนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจอ้วนนะคะ หัวใจพลังบวกมานะคะ ดูไม่รู้คลิปที่ไหนยังปลาดุกจานเดียวได้1,150,000หนูนะ ทำแบบเขาบ้างมึงปิ้งและใส่จานให้สวยออกคลิปโอ้ลองหนูนาค่ะหนูนาก็มีคอนเทนต์ส่วนตัวอยู่นะคะ มีไอเดียมีคอนเทนต์สวัสดีค่ะตา ตาไปใช่ไหมคะวันนี้ วันนี้ตาต้องไปเพราะอยู่ใกล้ๆเนาะแต่งตัวหล่อจังเลย น้องแมงกะบี้
ตาจะไปส่งหลาน
น้องแมงกะบี้กับน้องแมงทับพลูจบสื่อสารนะคะ เดี๋ยวจะพาทำละครสั้นนะคะ
ตาจะไปส่งหลานชายไป
อ๋อตาไปส่งร้าน คุณสาธินีบอกว่าน้องแมงกะบี้ทำจบทำสื่อสารก็ทำความคิดออกแมงกะบี้จ้า โอเคนะคะ ดูคลิปดูโฆษณายาวมาก <laughs> ขอบคุณค่ะคุณเจอ้วนนะคะ คุณป้าใจขอบคุณค่ะหัวใจพลังบวกมา คุณสาธินีขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณคุณสุภัตตาค่ะ ขอบคุณคุณพัชรพันธ์แย้มยิ้มแอดพี่ตู่นะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ลุงพี่อนุวัฒน์01โลนะคะ รถน้องใบบุญออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ น้องใบบุญก็ได้ถอยออกมาแล้วหนูนาขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อค่ะ จะไปขึ้นรถพี่อนุวัฒน์01นะคะ พี่อนุวัฒน์01รออยู่หน้าบ้านโน้นนะคะ ทางโน้นนะคะ กับพี่เฟื่องบุญชูแล้วก็แม่ครูสมจิตนะคะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ เป็นไลฟ์สั้นๆนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดป่าไม้พัฒนานะคะ เป็นบรรยากาศลุงเตรียมตัวนะคะ ลุงเตรียมตัวออกมานะคะ รถก็ยังไม่ออกมาหรอกค่ะ แต่ว่าแค่เปิด เครื่องทรงเครื่องเสียงไว้แล้วนะคะ เอารถน้ำใครจะขับรถน้ำไป รดน้ำลุงพันธุ์นะคะ อันนี้รดน้ำลุงพันธุ์เตรียมไป วันพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งนี้เอาน้ำไปบริจาคที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ เอา รอน้องคู่หูลีอามาแล้วนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ รอทีมงานนี้นะคะ รอทีมงานนี้รถก็ออกนะคะ ทีมงานน้องคู่หูซูต้าค่ะ น้องคู่หูลีอานะคะ น้องๆก็จะเป็นงานมากๆเลยนะคะ มาแล้วคู่หูซูต้า คันนี้ของใครเนาะ คันนี้ของใครเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ที่วัดนะคะ ติดตามช่องต่างๆที่อยู่หน้าบ้านลุงพลได้จ้า หนูนาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ
โดนปูเล่นวิ่ง